พรบจราจรทางบกนะคะฉบับที่สิบสาม
ค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ค่ะ
อืมคือประชาชนเนี่ยให้ความสนใจมากๆเกี่ยวข้อโต้แย้งค่ะว่าข้อบังคับทางกฎหมายเนี่ยมีอะไรบ้าง
อืมค่ะ
อ่ะรถยนต์ส่วนบุคคลค่ะที่นั่งเนี่ยต้องคาดเข็มขัดตลอดเวลาที่อยู่ในรถแต่หากมีปัญหาด้านสุขภาพเนี่ยที่ไม่สามารถรัดร่างกายด้วยเข็มขัดนิรภัยได้ก็ไม่จำเป็นต้องคาดค่ะแต่ต้องมีวิธีการป้องกันอันตรายในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุทั้งนี้นะคะก็ขอยกเว้นสำหรับรถที่ไม่มีเข็มขัดนิรภัยค่ะไม่ถือว่ามีความผิดอาจได้แก่รถยนต์เก่าที่จดทะเบียนก่อนวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด หรือจะเป็นรถกระบะค่ะที่มีการจดทะเบียนก่อนปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด หรือไม่ว่าจะเป็นรถสามล้อรถบดถนนรถแทรกเตอร์ค่ะรถใช้งานเกษตรกรรมแล้วก็รถยนต์อื่นๆนะคะที่ไม่ได้ติดตั้งเข็มขัดนิรภัยไว้ค่ะ
ค่ะ
แต่ทีนี้นะคะสำหรับรถกระบะรถกึ่งกระบะกำหนดให้รัดเข็มขัดเฉพาะแถวหน้าเท่านั้นค่ะในส่วนของแคปหรือที่นั่งท้ายกระบะก็ไม่ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยก็ได้แต่ต้องนั่งไม่เกินจำนวนที่กำหนดไว้ค่ะ
อืม
ทั้งนี้ค่ะรถนั่งสองแถวรถสาธารณะผู้ขับขี่ต้องคาดเข็มขัดตลอดเวลาที่ขับรถโดยสารนะคะแล้วก็ต้องมีผู้โดยสารเนี่ยไม่เกินจำนวนที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำหนดไม่ยืนหรือนั่งในลักษณะที่เสี่ยงเกิดอันตรายค่ะใช้อัตราความเร็วตามกฎหมายกำหนดและต้องไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
ค่ะ ก็หมายความว่าในเรื่องของการคาดเข็มขัดนิรภัยนะคุณผู้ชม ตอนนี้ทุกที่นั่งต้องคาดแล้ว ไม่ว่าคุณจะนั่งหลังหรือว่านั่งหน้า
ใช่ค่ะ
เนี่ยถ้าอยู่ภายในรถเนี่ยคือต้องคาดหมดเลยนะคะ แต่ว่าอาจจะมีข้อยกเว้นสำหรับรถบางประการอย่างที่พี่วูดดี้บอก
ใช่
แบบว่าท้ายกระบะมันไม่มีอะไรให้คาด
อืมอาจจะเป็นรถที่รุ่นเก่ามากจริงๆ
อ่า มันต้องอยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัยนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะทีนี้กรณีเด็กอายุไม่เกินหกปีค่ะต้องนั่งที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กหรือคาร์ซีททุกครั้งไม่ว่าจะนั่งแถวตอนใดคือจะนั่งหน้านั่งหลังเนี่ยก็ต้องต้องนั่งคาร์ซีทเท่านั้นนะคะเพื่อป้องกันอันตรายในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุแต่ยังไม่เริ่มบังคับใช้ในวันนี้ค่ะโดยต้องรอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชุมและจะทำประกาศให้แล้วเสร็จภายใน
อื ม
สี่ ธันวาคมที่จะถึงนะคะจากนั้นจะมีการประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาค่ะเพื่อให้มีผลบังคับใช้ต่อไปค่ะ
แต่ทางนี้นะคุณผู้ชมเขาก็มีการแบบข้อถกเถียงเหมือนกัน เพราะว่าหลายคนบอกว่าเข้าใจนะว่าอยากจะให้ใช้คาร์ซีทสำหรับเด็กเพื่อที่ว่าเป็นการเหมือนปลอดภัยเวลาขับขี่
อืม
แต่บางคนก็ตั้งคำถามว่าก็ไม่ใช่แบบว่าทุกคนที่จะสามารถจ่ายเงินซื้อคาร์ซีทได้หรือเปล่าอ่ะ
ใช่เพราะว่าคาร์ซีทบางทีก็แพงอยู่นะ
อ่าเพราะว่าราคาเนี่ยก็ไม่ได้แบบว่าถูกๆสักเท่าไหร่นะคะสำหรับเรื่องราวนี้ แต่ทางนี้ก็ยังมีการเพิ่มกฎในเรื่องของการทำโทษเพิ่มเติม
ใช่ค่ะทีนี้การเพิ่มกฎสำหรับโทษผู้ขับขี่ที่กระทำผิดซ้ำนะคะข้อหาเมาแล้วขับเนี่ยทำผิดครั้งแรกจำคุกไม่เกินหนึ่งปีค่ะปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะทำผิดซ้ำภายในสองปีนับแต่วันที่ทำผิดครั้งแรกจำคุกไม่เกินสองปีค่ะและปรับ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทค่ะสองเพิ่มอัตราโทษก็คือเหมือนกับว่าปัจจุบันเนี่ยสมมุติว่าปรับแค่
อืม
หนึ่งพัน บาทเราก็มีการเพิ่ม
ค่ะ อัพขึ้น
ใช่ทีนี้สำหรับกรณีขับรถเร็วเกินกำหนดค่ะแล้วก็ขับรถฝ่าไฟแดง ไม่หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลายเนี่ยจะโดนปรับไม่เกิน สี่พัน บาทค่ะ
ค่ะ
สำหรับกรณีขับรถย้อนศรไม่สวมหมวกนิรภัยก็คือหมวกกันน็อกนะคะหรือว่าไม่รัดเข็มขัดนิรภัยก็จะปรับไม่เกิน
อา
สองพัน บาทค่ะ
ค่ะ
กรณีผู้ขับขี่ที่ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตหรือร่างกายของผู้อื่นจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะทั้งนี้นะคะมีการเปิดเผยเพิ่มเติมว่าระยะสามเดือนแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่จะยังใช้เกณฑ์ค่าปรับใบสั่งจราจรตามกฎหมายเดิมก่อนเพื่อให้เวลาประชาชนเนี่ยได้ปรับตัวและปฏิบัติตามกฎจราจรได้อย่างถูกต้องค่ะและในระยะต่อไปจะปรับเกณฑ์ค่าปรับตามใบสั่งให้สอดคล้องกับกฎหมายจราจรฉบับใหม่ค่ะ
อ่า เรียกว่าจริงๆวันนี้เนี่ยก็คือเรียกว่าดีเดย์แล้วนะสำหรับพร่บจราจรฉบับใหม่นะคะ
ใช
แต่ว่าทางนี้เนี่ยก็มีการแบบว่าข้อโต้เถียงเยอะไงว่ายังปรับตัวไม่ทัน
อืม
ก็เลยมีการเปิดเผยเพิ่มเติมว่า
ค่ะ
สาม เดือนแรกก็เดี๋ยวจะให้ปรับตัวก่อน เป็นยังไงก็ว่าไปนะคะ แต่ทางนี้ก็หลายคนก็ต้องเตรียมตัวนะ ก็คือต้องรับกับกฎใหม่ให้ได้เพราะมันออกมาแล้ว
อืมเพราะว่ายังไงก็ต้องใช้กฎหมายอยู่ดี
ใช่ แต่ว่าอาจจะเลื่อนไปอีกสักสามเดือน แต่ทางนี้ก็คือใช้ไว้ให้ชินนะอะเอ่อ
ค่ะ อืม
จริงๆการคาดไว้มันก็ดีอยู่แล้วอะเนาะ
ใช่ปลอดภัยกับเราด้วย
อืม เหมือนกับว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุก็จะได้ไม่ลอยไม่อะไรอย่างนี้นะคะ เรื่องราวนี้ก็จะได้ปลอดภัยมากขึ้นนั่นเอง
ใช่ค่ะ